ครับผมอันนี้ก็ ทำใหม่ครับทำใหม่อันนี้ก็ เพื่อนๆท่านใดสั่งกล่องไปก็ ไม่สำหรับ วันหนึ่งอยากจะเปลี่ยนไปใช้เครื่องรุ่นอื่นก็ สั่งสายได้ครับ สั่งสายไปอย่างเดียวครับไม่ต้องส่งกล่องมาแก้ครับผม ก็ เนี่ยนะครับ หน้าตาก็เหมือนเดิมครับผม แต่ว่าจะใส่แจ็ค 3.5 ไปให้ครับ เป็นลำโพงกับ PTT นะครับผม ก็จะมีชุดสายครับอย่างเงี้ย ครับสำหรับ วันหนึ่งอยากจะเปลี่ยนเครื่องใหม่ครับก็เอาชุดสายไปได้เลยครับ เดี๋ยวมาเทสกันดูนะครับ นี่ครับสาย เสียบไปได้เลย นี่นะครับอย่างนี้ครับผม ครับ เส้นนี้ก็ USB ครับก็เสียบเข้าคอม เสียบเข้าคอมไป ครับกล่องก็ติด แล้วก็ เดี๋ยวมารัน ก็เข้าไป ผมจะใช้กับแอป TeamSpeak นะครับก็เดี๋ยว กดเข้าไปใน TeamSpeak ครับแล้วก็เลือกห้อง ที่ท่านต้องการจะคอร์สนะครับ อันนี้ผมก็ใช้เป็นห้องของผมเองนะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบ ครับ เดี๋ยว POC เรียกไปนะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบ ครับแล้วTeamSpeak ก็จะมีความไวกว่า test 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 ครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็อัปเดต หน่อยนะครับก็กล่องเหมือนเดิมครับผมแต่ว่าจะมีความยืดหยุ่นกว่านะครับ ก็สั่งชุดสายไปได้ครับ ท่านไม่ต้องส่งกล่องกลับมาแก้ไขนะครับก็ สั่งสายไปไปเสียบก็ใช้งานได้เลยครับครับขอบคุณครับฝากไว้เท่านี้ครับผม กล่องแก้ไขครับผมแก้ไข ใหม่ครับเป็นแบบ เปลี่ยนสายได้นะครับชุดคอร์สครับผมฝากไว้ครับ